รายงานผลปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ นำโดย นายวุฒิพงษ์ จีรวุฒิ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ คณะครูและบุคลากรในสังกัดร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และยืนสงบนิ่ง เพื่อสร้างจิตสำนึกของการเป็นข้าราชการที่ดี ข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมพิธีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร วันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวา และในวันที่ เจ็ด ธันวา เข้าร่วมพิธีวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ณ วัดนางในธรรมิการาม ครูศูนย์การเรียนรู้ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมอบรม สสปชต และเครือข่ายรณรงค์ หก สัปดาห์ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่น อบต. เพื่อรับฟังการบรรยายหัวข้อ กระบวนการและวิธีการเลือกตั้ง อบต. และลักษณะต้องห้าม การหาออกเสียงเลือกตั้ง โดยมอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ ออกประชาสัมพันธ์ ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในพื้นที่ตำบลที่ตนเองรับผิดชอบ บุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ซ่อม สร้าง ล้างใหม่ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอป่าโมก ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนรสิงห์ อำเภอป่าโมก และบ้านพักบุคลากร สกร.ระดับอำเภอป่าโมก สกร.ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ จัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีนายสัญญายุบลชิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธี ณ โรงแรมริเวอร์แควร์ จังหวัดกาญจนบุรี งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอวิเศษชัยชาญ ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยเรียนทุกวันอาทิตย์ และครูศูนย์การเรียนรู้พร้อมบรรณารักษ์ห้องสมุด ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เคลื่อนที่สู่ชุมชน รถโมบาย โดยจัดกิจกรรมในโรงเรียน และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ในพื้นที่ บ้านหนังสือชุมชน ทั้ง สิบห้า ตำบล งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ นายวุฒิพงษ์จีรวุฒิ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการเรียนดี มีคุณธรรม สู่ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ ดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ทุกกลุ่ม ทุกศูนย์การเรียนรู้ โดยได้รับการนิเทศติดตามจากผู้บริหาร และคณะนิเทศในสถานศึกษา การบริหารงาน โดยร่วมงานกับภาคีเครือข่าย นายวุฒิพงษ์จีรวุฒิ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ ร่วมต้อนรับ นายณที มนติวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง